สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้อยู่ทงไฮทงหน้าครับ มาเบิงเศร้าบ้านเพิ่นยามยามหนูนะครับเพิ่นมาใส่ไว้เอาสวัสดีเด้อครับยายสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
อันมาใส่ไว้หมู่บ้านนี่บ่ครับ
มาใส่ตอนหัวค่ำหมู่บ้าน
หัวค่ำหมู่บ้านนี่บ่ครับบ้านยามมื้อเช้าเฮาก็มายามบ่ครับ
ตอนเช้าเขาก็มายาม
โอ้ครับมื้อนี้ได้จักโตแล้วครับมื้อนี้ตอนนี้ยังบ่ทันได้เลยบ่ตอนนี้
ยังบ่ทันได้อยู่ครับ
โอ้ยังบ่ทันได้เนาะครับเนาะเอาพี่น้องอ่ามาเบิ่งน้ำเพิ่นครับรุ่นอยู่ครับพี่น้องครับอ่ะใส่ละครับไปหม่องใดแน่บ่เนี่ยยามสียามไปทางไหนแน่
เบิดแล้วเบิดแล้ว
เบิดแล้วบ่ครับเนี่ย
เบิดแล้ว
โอ้ บ่บ่ถือจักโตเลยบ่
โอ้โหมันพวกหากินกลางคืนก็มีมัน
อ๋อหนูเลยบ่ใครมี
ครับ
อ๋อครับบ้านบ้านใดครับเนี่ย
อยู่หนองหมีครับ
อ๋อบ้านหนองหมีตำบลหนองหมีเฮานี่บ่
ครับ
อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษเนาะครับเนาะ
หมู่บ้านหมู่บ้านยังได้หาโต
ว่าโอ้หมู่บ้านนี่ได้ห้าโตบ่แต่ว่ามื้อนี้นี่บ่ได้เลยบ่ครับมื้อนี้
ยังยัง
โอ้บ่ทันมีเนาะใส่ไว้จักหลังครับ
ประมาณสามสิบหลังนี่ละ
อืมยามครบหรือยังนี่ยามเบิดหรือยังมีอีกบ่เหลืออีกบ่อ่ะพี่น้องครับมาเบิ่งเพิ่นอ่าเพิ่นจังไดเพิ่นสิหมานหรือบ่หมาน